สวัสดีทุกคนอยู่กับช่อง PHURICHIE อาห้ากันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ภูก็จะมาลุ้นผลสอบเทอมหนึ่งกันนั่นเองนะทุกคนนั้นเราไปดูผลสอบกันเลยดีกว่าเลย
Do that one dance, baby. That that one dance.
นี่นะทุกคนเราก็มาพิมพ์หาผลสอบกันเลยดีกว่านี่คือแล้ว นี่ทุกคนก็คือแบบนี่กดเลยเออกดไม่ถูกอ่ะนี่ก็จ้ากดถูกแล้วนี่ อันนี้เราก็ต้องรอลุ้นนะทุกคนว่าระบบจะล่มหรือเปล่า จ้า นี่จ้าเปิดแล้ว ดึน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  หมุนหมุน นี่นะทุกคนตอนนี้น่าจะเกิดแบบเอ่มแอปล่มน่าจะเพราะว่าตอนนี้คนเข้าเยอะมากก็คือแบบครูก็ต้องรอต่อไปว่าจะได้ดูผลตอนไหนแล้วเดี๋ยวครูจะมาอ่านให้ดูอีกรอบแล้วกันว่าครูจะได้เกรดเท่าไหร่นั่นเองนั้น เราไปลุ้นต่อกันเลยดีกว่า ทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นหน้ามาแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะกรอกก่อน นี่นะทุกคนกรอกเรียบร้อยแล้วรอแป๊บนะทุกคน งั้นเดี๋ยวครูข้ามไปตอนที่เกรดมาเลยดีกว่า นี่นะทุกคนตอนนี้ผล PHURICHIE ก็ออกมาแล้วนะทุกคนนี่จ้า ผู้ได้ สามจุดหกหกนั่นเองนะทุกคนดีใจด้วยนะ ทุกคนคือแบบตื่นเต้นมากสอบได้ สามจุดหกหก ทุกคนได้สอบได้ลำดับที่แปดทุกคน ลำดับห้องก็คือสอบได้ที่แปดส่วน ระดับชั้นทั้งหมดนะทุกคนได้ที่หกสิบห้าก็คือแบบดีใจมากทุกคนครั้งแรกนะทุกคนที่ครูสอบได้ขนาดนี้ก็คือแบบ ไม่เคยสอบได้เลยส่วนใหญ่ก็จะได้สามจุด นิดๆเอง เฮ้ยดีใจมาก นั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้PHURICHIEด้วยนะทุกคนและจะมีคลิปใหม่ติดต่อกันมาแน่นอนจ้านั้นสำหรับวันนี้บ๊ายบาย